คุณลี่ เธอออกมาทำไม คุณไม่ได้ใส่เสื้อคลุมหนา เป็นอะไร เขาท้องอยู่ อย่าให้เขาดมบุหรี่ เปล่า กลับไปเถอะ เป็นอะไร เสื้อก็ไม่วางดีๆ นางผู้หญิงคนนี้เอาอะไรนักหนา วินเฉิน อย่าเสียใจเลย เอาอะไรกัน นายคงต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆ ฉันลงเครื่องแล้วจะไปหานาย เขาก็เป็นผู้หญิงเร็วๆคนหนึ่ง หรอกคุณ วินเฉิน อย่าเสียใจเลย ฉันจะรีบไปหา เอาอะไรกัน นี่มัน ก็ว่าทำไมวินเฉินแปลกๆ ที่แท้เขารู้แล้ว นั่งลง นั่งลง ร้องไห้ทำไม เมื่อกี้นายไม่อยากแตะตัวฉันไม่ใช่หรอ ตัวฉันไม่กลิ่นบุหรี่ ฉันอยากอธิบาย ไม่ต้อง คุณ ความผิดฉันเอง ฉันไม่ช่วยเธอไม่ทัน ฉัน เสินเสินไม่ต้องพูดแล้ว เธอยิ่งพูด ฉันยิ่งโกรธตัวเอง ฉันกับซูปาไม่ได้มีอะไรเลย สถานการณ์ตอนนั้นน่ะ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันเชื่อเธอ คุณลี่ คุณข้ามผ่านความรู้สึกนี้ได้ไหม แบบเนี้ยควรดีที่สุดแล้ว ฉันได้พูดความจริงกับคุณแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว เราต่างคนต่างใจเย็นก่อน ถ้าคุณรับได้ ฉันก็ยังจะแต่งงานกับคุณ แต่ถ้าคุณยังคาใจ เรื่องของเราก็ช่างมันเถอะ เธอควรจะใจเย็น ให้เขาได้คิดสักนิด เธอยังอยากอยู่กับเขา แต่ไม่รู้เรื่องเนี้ยเขาจะคิดยังไง คุณชายบอกว่าจะออกไปหลายวัน ให้คุณหนูอยู่บ้าน อืม โอเค เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร ทำไมลูกถึงอยู่ที่ในจือฉานหยวนชิงหวางไม่รักษาคำพูด ลูกพวกนั้นหมายความว่ายังไง ไปยวนยวนเห็นเอง แล้วทำไมในจือฉานถึงมี ไม่รู้ ไปยวนยวนน่ะเอาไปให้มั้ง เขาคงร่วมมือกัน พูดความจริงมาซะดีๆ ไม่งั้นฉันอาจจะให้บ้านไปล้มละลายไม่เป็นท่า ฉันไม่มีวันน่ะปล่อยคุณไปแน่ ถ้ารูปพวกนั้นน่ะถูกเปิดเผย พวกเขาคงไม่กล้าประกาศออกไป ไม่งั้นน่ะต้องมีศัตรูเพิ่มขึ้น ถ้ารูปพวกนั้นหลุดออกไปล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็ซวยไปก็ซวย รีบพินเฉินน่ะก็จะซวยไปด้วย ยังมีใครอีกที่รู้เรื่องนี้ ไม่มีแล้ว จะมีคนอื่นอีก ไปโรงแรมหงทอง ข่าวด่วนดาราชายโด่งดังกับรูปแฟนสาวนอกวงการจากที่รู้เป็นสาวแต่งงานกันแล้วแต่ถ้าอยากรู้เจอกันวันจันทร์ มันเอาข่าวไปขายให้นักข่าวแล้ว เข้าหาเรื่องก่อนก็อย่าหวังว่าฉันร้ายเลย ไม่คิดเลยว่าเธอจะมาหาฉัน โรงแรม คุณรอฉันมาไม่ใช่หรอ วันนั้นเธอตัดสินใจไปแบบนั้น ฉันต้องการให้คุณช่วย เรื่องอะไร เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละมีเรื่องแบบนี้ด้วยบ้านไปไม่อยากอยู่แล้วสินะ คุณช่วยฉันฉันไม่อยากให้วินเฉินลำบาก เรื่องนี้เป็นการทำร้ายพวกเธอทั้งคู่เธอคิดว่าเขาอ่ะจะผ่านมันไปได้ไหม ฉันเป็นผู้ชายรู้ดีกว่าผู้หญิงที่ตัวเองรักถูกคนอื่นแต่ต้องต้องทำยังไง ทำใจไม่ได้ก็ใช่แต่ก็ไม่อยากให้ลูกไม่มีพ่อ ถ้าเรื่องเกิดขึ้นแล้วเธอจะเอาลูกอยู่ไหม แน่นอน ไม่ว่าเรื่องเป็นยังไงเด็กในท้องไม่ผิด เขาจะเป็นภาระเธอ เรื่องที่ไม่เจอฉันจะไม่เชื่อไม่ว่าเรื่องอะไรเด็กคนนี้ฉันไม่ทิ้งเขาแน่ แล้วเรื่องก่อนหน้านั้นจะคิดดูไหม ฉันจะไปด้วย ให้เวลาฉันหนึ่งเดือนได้ เธอไปไหนแล้วไปลองชุดแต่งงานค่ะ ไปลองชุดแต่งงานเหรอ คิดว่าจะหย่ากับฉันแล้ว มาแล้วเหรอ สวยมาก คุณเลือกก็ต้องสวยอยู่แล้ว ฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เขาทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนทำตัวไม่ถูก คิดว่าจะไปจากเขาแล้วใจหายเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่รัก แต่เธอไม่คู่ควร ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ ได้ค่ะ อยากลองชุดอื่นไหมคะ ไม่ล่ะค่ะ ชุดนี้ก็พอ ยังไงก็ไม่ได้ใช้ หิวไหม อยากกินอะไร อะไรก็ได้ อิ่มก็พอ ร้านอาหาร คุณคิดยังไง สวินเซินเธออยากหย่ากับฉันหรอ สวินเซินเธออยากหย่ากับฉันหรอ เปล่า ฉันรู้สึกว่าเธอกับเขาอะมีเรื่องอะไรกัน แต่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องแบบนี้ คุณคิดว่าเรามีอะไร ฉันคิดว่าเธอกับเขาจะตกลงอะไรกัน เช่นเรื่องสมบัติบ้านลี่ ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ เขาคงไม่ต้องมานั่งเครียด คุณคิดว่าคุณก้าวผ่านเรื่องนี้ไปได้ไหม ได้ ขอบคุณ อย่าร้อง คุณไปไหนมา ไปหาซูปาย เขากลับมาแล้วเหรอ ทะเลาะกันเหรอ แน่นอน คุณชนะเหรอ ฉันไม่เคยแพ้ ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน พอคุยกันครั้งนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนจะห่างเหิน แต่ก็ใกล้ชิดมากขึ้น แต่ในใจก็มีปมอะไรอยู่ ตอนรีวินเฉินจริงจัง นี่ไม่มีเสน่ห์เลยซีเรียสเกินไป สวินเซินเซิน ผู้หญิงบ้าที่ไหน สวินเซินเซิน แกเอาเรื่องฉันน่ะไปบอกบ้านยายใช่ไหม แกกล้าทำลายชีวิตฉัน เจอดีแน่ ตอนที่แกทำฉัน ทำไมไม่คิด <laughs> ฉันจะบอกให้เธอรู้ไหม ว่าพ่อเธอตายยังไง ฉันไปบอกเขาว่าแกไปขายตัว ไปเป็นเมียน้อยคนอื่น เขาโมโหจนตายไปเลย มองดูเขาอะขาดใจตายเนี่ยสะใจจริงๆ พ่อโมโหตายเพราะเธอพูดเรื่องแบบนี้ <laughs> ต้องแก้แค้น เสินเสินปึ้ง